แม้ว่าละครพรชีวันหนึ่งในละครชุดของละครเรื่องดวงใจเทวพรหมจะยังไม่ได้ออกอากาศให้ได้รับชมกัน แต่บอกเลยว่าความฮอตความฟินเคมีเคใจของคู่นี้ฮอตไม่แพ้คู่อื่นเลยค่ะสำหรับคู่ของเก้านพเก้าและพีพีปุญญ์ปรีดี
ค่ะ ที่นอกจากจะมีละครพรชีวันที่รอออกอากาศแล้ว
ทั้งคู่ยังมีภาพยนตร์ที่จะแสดงด้วยกัน แนวสยองขวัญเรื่องตาม Follow อีกด้วยค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่นี้แฟนๆลุ้นและเชียร์ติดตามกันหนักมากจริงๆค่ะ เพราะความสนิทของทั้งคู่
ทำให้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูมีความเป็นธรรมชาติทั้งในจอและในชีวิตจริง อย่างในงานดวงใจเทวพรหม Sport Day ทั้งคู่ก็มีมุมน่ารัก take care สุดอ่อนโยนทำเอาหัวใจชาวด้อมทั้งบ้านเดี่ยวบ้านคู่ ที่ตั้งตารอชมผลงานคู่กันของทั้งคู่ด้วยใจจดจ่ออินตามตั้งแต่ละครยังไม่ on ค่ะยิ่งเป็นการตอกย้ำความฟินเข้าไปใหญ่
และ
เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มีภาพที่เก้าและพีพีควงไปเข้าวัดทำบุญด้วยกันอีกด้วย
เอาเป็นว่าใครลงเรือลำนี้ก็จับตาดูคู่นี้กันต่อไป คอยพายคอยเชียร์กันยาวๆเลยค่ะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ